สวัสดีค่ะ สวัสดี มื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ดไก่หมักซอสซีอิ๊วขาวสมุนไพรเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันค่ะว่ามีหยังแน่ค่ะ
คือวัตถุดิบที่หนูดีสิใส่เนาะค่ะเนาะ หนูดีใส่น่องไก่ค่ะ น่องไก่แบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการเอาไปล้างน้ำค่ะ นี่วัตถุดิบนี่หนูดีสิใส่ค่ะ ใส่ในการซอสค่ะ มีซอสซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสซีอิ๊วหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้หนูดีสิไปเฮ็ดน้ำหมักค่ะ
มื้อนี้หนูดีสิพามาหมักไก่ค่ะ หมักไก่ซอสซีอิ๊วขาวสมุนไพรค่ะมื้อนี้ แบบแซ่บเลยค่ะ
อันนี้ก็คือเครื่องเทศค่ะ ที่หนูดีสิผสมน้ำหมักไก่ค่ะมื้อนี้ ก็มีขิงค่ะ หนูดีใส่ขิง ก็ตามไปด้วยพริก แบบนี้ค่ะ กลิ่นหอมค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยกระเทียมค่ะ แล้วก็ใบสมุนไพรใบต่างประเทศค่ะ สิมีกลิ่นหอมค่ะ เพื่อเอิ้นว่าหยัง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนเม็ดอันนี้ก็แบบนี้ค่ะ อันนี้คือยี่ห้อเนาะค่ะเนาะ คล้ายๆพริกไทยค่ะ กลิ่นหอมค่ะ เป็นสมุนไพรค่ะ มื้อนี้หนูดีสิพามาแก่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวหมักน่องไก่ค่ะมื้อนี้ น่องไก่ นี่น่องไก่เดี๋ยวหนูดีสิจัดการล้างค่ะ แป้งหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แป้งหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามไปด้วยเกลือค่ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ ไก่ ไก่เฮานี่มันแช่แข็งมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นแช่อาจจะมียามีหยังมีคลอรีนจั่งซี้ค่ะ แล้วเราล้างด้วยน้ำแบบนี้ค่ะ ล้างแป้งด้วยแป้งเนาะค่ะเนาะ ใส่แป้งล้างค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ มันสิช่วยให้เรา มันสิเฮ็ดให้เนื้อไก่เรานี่สะอาดขึ้นค่ะ แล้วก็ฆ่าเชื้อได้พร้อมเด้อค่ะเด้อค่ะ ฆ่าเชื้อได้พร้อมค่ะเกลือ แล้วไก่ก็สิบ่มีมันติดค่ะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดน้ำ น้ำหมักกันค่ะ หม้อเริ่มร้อนแล้วค่ะ น้ำนี่ใส่สองถ้วยตวงแบบนี้เด้อค่ะเด้อ สองถ้วยตวงค่ะ หนูดีสิใส่ซีอิ๊วขาว ตามด้วยเครื่องค่ะ ที่หนูดี เตรียมไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็รอให้หม้อมันเดือดค่ะ หม้อมันเดือดแล้ว แล้วก็เบาไฟลงค่ะ ไฟอ่อนๆ เราก็สิได้กลิ่นหอมสมุนไพรพวกนี้ค่ะ กระเทียมแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ขิงจั่งซี้ค่ะ สิได้กลิ่นหอมค่ะ หลังจากนั้น พอได้กลิ่นหอมแล้วเนาะค่ะ เราก็สิเอาไป
หนูดีก็สิเอาไป ถิ้มไว้ให้มันเย็นค่ะ แล้วค่อยสิเอาไก่ลงหมักเนาะค่ะเนาะ
ไก่ที่ว่าน่องไก่ที่ล้างแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิสะอาดแบบนี้ค่ะ ถ้าเราล้างด้วยแป้งแล้วก็เกลือเนาะค่ะเนาะ ฆ่าเชื้อโรคได้พร้อมค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิทำการหมักค่ะ วันนี้หมัก วิอ่าหมักน่องไก่ซีอิ๊วขาวค่ะ สมุนไพร อันนี้ก็สามารถที่ว่าเอาไปนึ่งหรือไปย่างหรือไปทอดก็ได้เด้อค่ะเด้อ หมักแล้วแล้วค่ะ ก็สิได้เนื้อไก่แบบนี้ละค่ะ เนื้อไก่ที่ แบบว่าสะอาดดูเบิ่งคือแบบเนื้อสดๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราล้างด้วย <coughs> แป้งกับน้ำค่ะ เอ่อ แป้งกับเกลือ แป้งหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จัดการล้างค่ะ ไขมันนี่ก็สิออกค่ะ ที่เฮาอยู่ แล้วก็สิฆ่าเชื้อโรคได้พร้อมเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือเคล็ดลับในการล้างเนาะค่ะเนาะ ล้างไก่ค่ะ บ่ว่าไก่ว่าปลาค่ะ นี่น้ำปรุงของหนูดี อันนี้น้ำหมักค่ะ น้ำหมัก น้ำหมักหนูดีสิจัดการ หมักไก่ค่ะ อันนี้เนื้อไก่ ขาวสวยเลยค่ะ ล้างแบบนี้ หนูดีเอาไก่ลงหมักค่ะ หมักนี่ก็ หมักน้ำซอสซีอิ๊วขาวนี่เนาะค่ะเนาะ กับสมุนไพรนี่ค่ะ ที่ใส่ลงไปนี่เพิ่นว่าให้ไว้เอาไว้เจ็ดชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นก็เอาไปอบหรือไป อันนี้ก็ครบเจ็ดชั่วโมงแล้วค่ะ หนูดีก็สิเอาขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นจากน้ำหมักเนาะค่ะเนาะ ได้กลิ่นหอมสมุนไพรแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็เอาไปผึ่งแดด ถ้ามีแดดก็ผึ่งแดดให้มันแห้ง ให้มันได้แห้งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่อยเอามาทอดหรือมานึ่งค่ะ แต่ว่าหนูดีบ่ผึ่งล่ะค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิเข้าเครื่องอบของหนูดีเลยค่ะ ทอดที่บ่ต้องใส่น้ำมันค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องทอดของหนูดีค่ะ หนูดีจัดการวางใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ หนูดีก็สิเอาไก่ใส่ค่ะ อันนี้หนูดีตั้งเวลาได้สามสิบนาทีเด้อค่ะเด้อ หรือสี่สิบห้านาทีค่ะ เพื่อให้ไก่มันสุกดีเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยละค่ะ ไก่สุก
เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ หนูดีสิเปิดค่ะ
เบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่าเป็นหม้อที่ทอดบ่ต้องใส่น้ำมันค่ะ แม่นความเพิ่นค่ะ เหลืองอ๋อยเลยค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิเอาออกนะคะเนาะ ได้แบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิจัดใส่แซ่บค่ะ โอ้แบบนี้ก็แซ่บ แต่ว่าเพิ่นว่าให้เอาไปตากผึ่งแดดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วค่อยเอามาทอดหรือเอามาไอ้นึ่งค่ะ เพิ่นว่านึ่งก็ได้ทอดก็ได้ แซ่บค่ะ แซ่บ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการกินกับตำแตง สลัดผักของหนูดีค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิตำแตง สลัดผักกับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ ไก่หมักซอสซีอิ๊วขาวสมุนไพรของหนูดีเนาะค่ะเนาะ หอมฉุยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อ พ้อกันเทปหน้าค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิพามาเฮ็ดกินใหม่ ว่าว่าหนูดีสิพาเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด บ๊ายบาย